CORECAD สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น Auto Lisp ที่ชื่อว่า Auto Dimension ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้สำหรับการบอกขนาดแบบอัตโนมัตินะครับ คำสั่งที่จะใช้สำหรับการป้อนในแท็บ Command Line ก็คือ เอ ดี คำสั่ง เอ ดี จะถูกใช้เพื่อบอกขนาดบนวัตถุที่เลือกแบบอัตโนมัติครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นต่อเนื่อง ส่วนโค้ง หรือรูปหลายเหลี่ยม วิธีการใช้งาน ขั้นแรกให้เราพิมพ์คำสั่ง เอ ดี ในแถบคำสั่ง หรือว่าแถบ Command Line นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกรูปแบบการวางของเส้นบอกขนาด ซึ่งพอเราพิมพ์ เอ ดี เข้าไปแล้ว เราก็จะมีออปชันให้เลือกว่าเราจะเลือกรูปแบบการวางเส้นบอกขนาดในรูปแบบไหนนะครับ ถัดจากเลือกรูปแบบการวางแล้ว ก็ทำการเลือกวัตถุที่เราต้องการจะวัดขนาด เสร็จแล้วก็กด Enter เพื่อวางขนาดของวัตถุที่เลือกนะครับ การใช้งานคำสั่ง เอ ดี ขั้นแรกเราก็ไปดึงไฟล์ .vlx เข้ามาที่พื้นที่เขียนแบบของเราก่อนนะครับ ไฟล์นี้ก็จะมีชื่อว่า ศูนย์ ศูนย์ สอง เอ ดี ซึ่งไฟล์นี้สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็มีให้ดาวน์โหลดฟรีไปใช้งาน เราดึงเข้ามาที่พื้นที่เขียนแบบก่อน ถ้าจะดึงเข้ามาแล้วก็ให้เราพิมพ์คำสั่ง เอ ดี Enter Enter เสร็จก็จะมีออปชันให้เลือกนะครับ ให้เราพิมพ์ O ออปชันสำหรับการวางเส้นบอกขนาดก็จะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ ที่เป็น Linear Dimension กับตัว Arc Dimension ตัว Linear ก็จะมีการวางแบบบนเส้นกับใต้เส้นนะครับ ส่วนส่วนโค้งก็จะมีแบบในส่วนโค้งนอกส่วนโค้งนะครับ แล้วก็บนเส้นตัวลายลายเดี๋ยวเราจะเลือกเป็น below line นะครับ ส่วน arc ตัวนี้เราเลือกเป็น outside หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วเราก็คลิกโอเค คลิกโอเคเสร็จเราก็ไปคลิกรูปที่เราต้องการจะบอกขนาดนะครับ แล้วก็คลิกทั้งหมด ถ้าคลิกทั้งหมดก็กด Enter ครั้งเดียว สังเกตว่าเราก็จะมีเส้นบอกขนาดมาครบทุกเส้นแบบอัตโนมัติ สำหรับวิธีการใช้คำสั่ง เอ ดี ก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อติดตาม ชมคลิปดีๆ คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ